การหาเสียงแล้วก็ลักษณะต้องห้ามในการหาเสียงในการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นผู้บริหารท้องถิ่น ในรายนี้พี่วุฒิและเพื่อนจะนำพาท่านมาทำความเข้าใจตามระเบียบของคณะกรรมการการเลือกตั้ง ที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 17 เมษายน 2563 โดยมีเนื้อหาสาระแบบนี้นะครับ ในเรื่องของการหาเสียงการเลือกตั้งเนี่ย ในความหมายก็คือเป็นการแสวงหาคะแนนนิยมจากประชาชน หรือสมาชิก จากชุมชน เพื่อให้ลงคะแนนให้กับตนเองหรือผู้สมัครอื่นแล้วแต่กรณีนะครับ ในเรื่องของเอกสารที่เราจะพูดถึงกัน ในระเบียบฉบับนี้เนี่ยนะครับก็คือเรื่องของกระดาษ ในเรื่องของสติกเกอร์ หรือในเรื่องของวัตถุอื่นใดที่มีลักษณะ คล้ายคลึงกัน ที่ได้จัดทำขึ้น เพื่อใช้ในการโฆษณาในการหาเสียงในการเลือกตั้ง วิดีทัศน์ที่เราจะพูดกันใน เรื่องนี้นะครับ ก็คือ พูดถึง วิดีทัศน์เนี่ยก็คือวัสดุที่มีการบันทึกภาพ หรือภาพ และเสียง ก็บอกว่าภาพและเสียงเนี่ยก็คือ วิดีโอถูกไหมที่เราเข้าใจได้ง่ายขึ้นครับ จากนั้นครับ วิดีทัศน์เนี่ยคือภาพหรือเสียงที่สามารถที่จะ นำมาฉายเป็นภาพเพื่อใช้ในการโฆษณาการหาเสียงเลือกตั้งของผู้สมัคร ประการต่อมาครับ ก็คือคำนิยามที่บอกว่าผู้ช่วยหาเสียง คำว่าผู้ช่วยหาเสียงเนี่ยก็คือผู้ที่มีสิทธิ์ในการเลือกตั้งนะครับงั้นท่านจะไปแต่งตั้งผู้ช่วยหาเสียงเนี่ยท่านจะต้องแต่งตั้งจากคนที่มีสิทธิ์ในการเลือกตั้ง แล้วก็ได้รับการว่าจ้างจากผู้สมัคร ให้เข้าร่วมกิจกรรม ในการโฆษณาในการหาเสียง ตลอดระยะเวลาแล้วก็ช่วงระยะเวลาหนึ่ง คือจะตลอดเวลาก็ได้หรือช่วงเวลาหนึ่งก็ได้ แล้วก็เป็นบุคคลที่ได้แจ้งรายละเอียดหน้าที่แล้วก็ค่าตอบแทน ต่อสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัด การ แต่งตั้งผู้ช่วยหาเสียงนะครับในระเบียบฉบับนี้ระบุชัดเจนว่ายกเว้นบุคคลในครอบครัว เช่น สามีสมัครรับเลือกตั้งเป็นนายก ภรรยา หรือบุตรที่ชอบด้วยกฎหมาย สามี สมัครเป็นนายกภรรยาหรือบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายหรือภรรยาสมัครเป็นสมาชิกสภาอบต.เป็นนายกอบต.คนใดคนหนึ่งนะครับที่เป็นสามีหรือภรรยาหรือบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ย อันนี้คือเขาบอกว่า ไม่ต้องแจ้ง สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัด ในการแต่งตั้งเป็นผู้ช่วยหาเสียง จากที่มีหลายท่านครับที่สอบถามเข้ามาครับว่า สามีสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาอบต.ในรอบนี้ ภรรยาจะไปช่วยหาเสียงได้ไหม ถ้าตาม คำนิยามนี้นะครับคำว่าผู้ช่วยหาเสียงเนี่ยก็คือต้องท่านจะแต่งตั้งจากคนที่ ไม่ต้องตั้งสิท่านจะต้อง ผู้ช่วยหาเสียงเนี่ยจะต้องเป็นคนที่มีสิทธิ์ในการเลือกตั้ง คำว่าสิทธิ์ในการเลือกตั้งเนี่ยไม่ได้บอกว่ามีสิทธิ์ในการเลือกตั้งในพื้นที่ที่กำลังดำเนินการในการเลือกตั้งนะครับ เป็นคำที่มีความหมายอย่างกว้างว่าผู้ที่มีสิทธิ์ในการเลือกตั้งเนี่ย ซึ่งอย่างในตอนนี้นะครับเวลานี้เนี่ย ท่านอยู่ในสังกัดของอบต.ท่านจะแต่งตั้งคนที่มีสิทธิ์การเลือกตั้งแต่อยู่นอกเขตอบต.ของท่านเนี่ย กฎหมายไม่ได้ขยายความว่าห้ามนะครับ หรือผู้ที่ได้รับการว่าจ้าง ไม่ใช่หรือนะ ผู้มีสิทธิ์ในการเลือกตั้งที่ได้รับการว่าจ้างจากผู้สมัครให้เข้าร่วมกิจกรรมโฆษณาหาเสียงเลือกตั้ง จะตลอดเวลาก็ได้หรือแบบเหมาๆก็ได้นะครับหรือช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งก็ได้เป็นรายวันก็ได้ครับ และเป็นบุคคลที่ได้แจ้งรายละเอียดหน้าที่และค่าตอบแทนต่อสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดท่านจะไปแจ้งผู้ช่วยหาเสียงท่านไปแจ้งที่กกต.จังหวัด ยกเว้น บุคคลในครอบครัวท่านยกเว้นท่านเป็นสามีก็คือยกเว้นภรรยากับบุตรของท่านที่ชอบด้วยกฎหมายนะครับถ้าเกิดว่าท่านเป็นภรรยาเนี่ยคือยกเว้นสามีแล้วก็บุตรของท่านที่ชอบด้วยกฎหมาย คำว่าที่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ย นะครับก็คือ ท่านต้องมีหลักฐานในเชิงประจักษ์ว่าท่านเป็นสามีเป็นภรรยาจดทะเบียนสมรสกันหรืออยู่กินฉันสามีภรรยาที่ เป็นสิ่งที่สื่อให้เห็นว่าโดยชอบด้วยกฎหมาย อันนี้ คำว่าผู้ช่วยหาเสียงนะครับซึ่งเป็นประเด็นที่หลายท่าน กำลังเตรียมการในการหาเสียงเลือกตั้งอยู่ในขณะนี้นะครับอันนี้ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างมาก ในเรื่องของเครื่องดื่มครับคำว่าเครื่องดื่มเนี่ยก็คือ น้ำหรือของเหลว ทั้งหลายครับที่บุคคลสามารถดื่มเข้าสู่ร่างกายได้ แต่เขาไม่รวมถึงแอลกอฮอล์ ตามกฎหมายว่าด้วยการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ น้ำหรือของเหลวที่ดื่มเข้าร่างกายได้นมเป็นเครื่องดื่มได้ไหมได้นะครับ เครื่องดื่มชูกำลังได้ไหมได้ครับเกลือแร่ได้ไหมได้ครับก็ถือว่าเป็นเครื่องดื่มนะครับยกเว้นแอลกอฮอล์ ในเรื่องของการหาเสียงเลือกตั้งหรือวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับการหาเสียงการเลือกตั้งที่กระทำโดยผ่าน ช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ไม่ว่าจะทั้งหมดหรือบางส่วนเนี่ยหรือ ใช้ระบบคอมพิวเตอร์หรือข้อมูลคอมพิวเตอร์หรือหาเสียงเลือกตั้งตามที่กฎหมายกำหนดนะครับเพื่อหาเสียงเลือกตั้งตามที่กฎหมายกำหนดเนี่ย โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเผยแพร่ให้กับประชาชนโดยทั่วไปอันนี้เรียกว่าเป็นการหาเสียงการเลือกตั้ง โดยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ ไม่ว่าจะเป็นการหาเสียงเลือกตั้งผ่านวิธีการอิเล็กทรอนิกส์ผ่านสื่อสีน้ำเงินสีแดงสีเขียวสีดำ นะครับ ผู้ให้บริการก็คือผู้ให้บริการที่เก็บรักษาข้อมูลเพื่อประโยชน์ของผู้สมัครหรือผู้ใด และให้หมายความรวมถึงผู้ให้บริการตามกฎหมายว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ ประกาศเกี่ยวกับการหาเสียงเลือกตั้งนะครับก็คือประกาศของผู้สมัครที่จะมีลักษณะเป็นกระดาษ หรือ วัตถุอื่นใดที่มีลักษณะคล้ายคลึงกัน ไม่ใช่กระดาษแต่เป็นวัตถุที่คล้ายคลึงกันนะครับ ที่มีข้อความหรือรูปที่ผู้สมัคร ได้จัดทำขึ้นเพื่อใช้ในการหาเสียงในการเลือกตั้ง แผ่นป้ายที่เกี่ยวกับการหาเสียงเลือกตั้งก็คือแผ่นป้ายของผู้สมัครที่มีลักษณะเป็นกระดาษเป็นกระดาน หรือวัตถุอื่นใดที่มีลักษณะคล้ายกันได้มีความแข็งแรง ที่มีข้อความหรือว่ามีรูปที่ผู้สมัครได้จัดทำขึ้นเพื่อใช้ในการหาเสียงในการเลือกตั้ง คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็คือคณะกรรมการ การเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตามกฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นผู้บริหารท้องถิ่นที่เราคุ้นชินกันคือกกต.ท้องถิ่น หัวหน้าหน่วยงานนะครับก็คือผู้ว่าในอำเภอปลัดกรุงเทพผู้อำนวยการเขต ผู้บริหารท้องถิ่นรวมถึงหัวหน้าส่วนราชการรัฐวิสาหกิจองค์การมหาชนแล้วก็หน่วยงานอื่น หัวหน้าพนักงานท้องถิ่นก็คือปลัด อบจ.ปลัดเทศบาลปลัดอบต.ปลัดกรุงเทพปลัดพัทยาแล้วก็หัวหน้าพนักงานหรือว่าหัวหน้าส่วนราชการของท้องถิ่นอื่นที่มีกฎหมายจัดตั้งขึ้นมาถึงในอนาคตที่จะมีกฎหมายในการจัดตั้งขึ้นนะครับ เจ้าพนักงานท้องถิ่นนะครับก็คือเจ้าพนักงานท้องถิ่นตามกฎหมายว่าด้วยการรักษาความสะอาดและก็ความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองนี้เราจะมีพระราชบัญญัติในการรักษาความสะอาดและก็ความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองปี 2535 แก้ไขเพิ่มเติมปี 60 ได้เป็นเครื่องมือหนึ่งที่ใช้ ในการ ดำเนินการให้เป็นไปตาม การหาเสียงและก็ลักษณะต้องห้ามในการหาเสียงการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นผู้บริหารท้องถิ่น เลขาธิการก็คือเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้ง ผู้อำนวยการก็คือผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเนี่ยก็คือผู้อำนวยการการเลือกตั้ง รวมไปถึงผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำกรุงเทพด้วยนะครับ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดก็รวมถึงกรุงเทพด้วยแล้วก็ ประธาน คณะกรรมการการเลือกตั้งจะเป็นคนที่มีอำนาจในการบังคับใช้ระเบียบฉบับนี้นะครับ มาดู ในหมวดที่ 1 บททั่วไป ในข้อ 6 ครับ กรณีผู้สมัครผู้ใดดำเนินการหาเสียงการเลือกตั้งในระหว่างเวลาดังต่อไปนี้ 1. ในกรณีที่เป็นการหาเสียงเลือกตั้งอันมาจากการครบวาระให้ดำเนินการการหาเสียงเลือกตั้ง ตั้งแต่180 วันก่อนครบวาระอย่างในรอบนี้อบตเนี่ยตั้งแต่เดือนพฤษภา 31 พฤษภา 2568 ไปจนถึงวันที่ 10 มกราคม 2569 เวลา 18 นาฬิกา ในตัวของระเบียบเนี่ยบอกว่า ไปจนถึงเวลา 18 นาฬิกาของวันก่อนก่อนการเลือกตั้งการเลือกตั้งอบตในรอบนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นในวันที่ 11 มกราคม 2569 การหาเสียงได้ถึง 6 โมงเย็นของวันที่ 10 มกราคม 2569 ท่านที่กำลังเตรียมตัวสอบเนี่ยถ้ามาเจอคลิปนี้ คำว่าการหาเสียงได้ถึงเวลาไหนเนี่ยเคยถูกนำไปตั้งเป็นคำถามในห้องสอบด้วย นะครับแล้วก็ท่านที่ปฏิบัติหน้าที่ที่กำลังจัดดำเนินการการ เลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นบริหารท้องถิ่นเนี่ยก็ถือว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อท่านท่านนำไปปรับใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ของท่านให้ถูกต้องได้นะครับ ประการต่อมาครับ ในกรณีที่ผู้สมัครผู้ใดหาเสียงในการเลือกตั้งตั้งแต่เวลา ถ้ากรณีครบวาระเนี่ยนะครับก็คือ ก่อนเลือกตั้ง100ก่อนครบวาระ180 วันไปจนถึงวันก่อนเลือกตั้งในเวลา 18 นาฬิกาของวันก่อนเลือกตั้ง แล้วก็ในวงเล็บ2ครับกรณีที่เป็นการเลือกตั้งแทนตำแหน่งที่ว่างไม่ใช่ครบวาระ ให้ดำเนินการในการหาเสียงเลือกตั้งตั้งแต่วันที่มีตำแหน่งว่างไปจนถึงเวลา 18 นาฬิกาของวันที่เป็นวันก่อนก่อนวันเลือกตั้ง ในประการต่อมาครับ ผู้สมัครหาเสียงเลือกตั้งต้องนำค่าใช้จ่ายในการหาเสียงเนี่ยไปคิดรวมเป็นค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้ง ของผู้สมัครด้วยนะครับต้องเอาค่าใช้จ่ายเนี่ยไปคิดรวม ที่เป็นค่าใช้จ่ายในการหาเสียง ในการเลือกตั้ง ประการต่อมาครับ ในข้อที่ 7 พรรคการเมืองเนี่ยสามารถที่จะ ช่วยผู้สมัครในการหาเสียงเลือกตั้งได้ โดยพรรคการเมืองนั้นเนี่ยต้องปฏิบัติให้เป็นไปตามระเบียบและก็ให้ถือว่าเป็นการโฆษณาหาเสียงในการเลือกตั้ง ให้นับรวมค่าใช้จ่ายเป็นค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งของผู้สมัครด้วยนะครับ ในหมวดที่2ครับ จะเป็นเรื่องของ การหาเสียงเลือกตั้งโดยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ นำมาดูครับ ในเรื่องของการหาเสียงเลือกตั้งด้วยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ ส่วนที่1ครับวิธีการในการหาเสียงเลือกตั้งโดยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ ในระเบียบข้อ 8 ในระเบียบข้อ 8 บอกว่าในการหาเสียงในการเลือกตั้งทางอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย ผู้สมัครพรรคการเมืองหรือผู้ใดและแต่กรณีนะครับสามารถที่จะใช้วิธีการหาเสียงเลือกตั้งทางอิเล็กทรอนิกส์ได้ด้วยตนเองหรือมอบหรือว่าจ้างบุคคลอื่นหรือนิติบุคคลอื่นทำแทนก็ได้ ในวิธีการ ดังต่อไปนี้ 1 ครับท่านสามารถที่จะหาเสียงในเว็บไซต์ ได้ครับ หาเสียงผ่านช่องทางเว็บไซต์ได้ 2 ครับ ใน โซเชียลมีเดีย ได้ครับ 3 ครับ ใน YouTube ได้ครับ 4 หาเสียง ใน ช่องทาง ที่เป็น แอปพลิเคชัน ช่องทางที่เป็น อีเมล ช่องทางที่เป็น SMS หรือช่องทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์ทุกประเภทได้ ในเรื่องของ การหาเสียง ในสื่ออิเล็กทรอนิกส์ตรงนี้ ผู้สมัครนะครับ พรรคการเมืองหรือผู้ใด แล้วแต่กรณีนะครับสามารถที่จะระบุชื่อรูปถ่ายหมายเลขประจำตัวของผู้สมัคร ชื่อของพรรคการเมือง สัญลักษณ์ของพรรคการเมือง สัญลักษณ์นโยบายของผู้สมัครคติพจน์คำขวัญข้อมูลประวัติเฉพาะที่เกี่ยวกับตัวผู้สมัครพร้อมระบุชื่อตัวชื่อสกุลที่อยู่ ของผู้ว่าจ้างผู้ผลิตจำนวนแล้วก็วันเดือนปีที่ผลิต ไว้บริเวณที่เห็นได้ชัดเจนด้วย ในกรณีที่การนำข้อมูลเกี่ยวกับพรรคการเมือง หรือนำภาพบุคคล เพื่อใช้ในการหาเสียงเลือกตั้งเนี่ย จะต้องรับความยินยอมจากบุคคลหรือพรรคการเมืองนั้นและไม่ขัดต่อมาตรา 34 แห่งพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นผู้บริหารท้องถิ่นปี 62 และก็อาจนำภาพบุคคล รับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นผู้บริหารท้องถิ่นในองค์กรปกครองท้องถิ่นเดียวกันเนี่ยมาใช้ในการหาเสียงเลือกตั้งด้วยก็ได้ นั้น ในการที่จะไปขึ้นป้าย ประชาสัมพันธ์ ผู้สมัครรับเลือกตั้ง ท่านจะนำบุคคลใดเข้ามาเพื่อที่จะเป็นภาพที่เชิญชวนให้คนอื่นหรือสมาชิกในชุมชนไปลงคะแนนให้กับท่านเนี่ย ภาพบุคคลที่ท่านนำมาขึ้นในป้ายจะต้องได้รับความยินยอมจากเจ้าตัว เขาไม่ได้กำหนดว่าขึ้นได้ไม่เกินกี่คนในประเด็นนี้นะครับ และไม่ได้บอกว่าท่านจะขึ้นโชว์ภาพที่เป็นทีมงานของท่านเนี่ยเขาไม่ได้จำกัด นะครับท่านจะขึ้น1คน2คน3คน4คน แต่ที่สำคัญเนี่ยเจ้าตัวต้องได้รับความยินยอม นะครับ ในส่วนที่2ครับ วิธีการแจ้งหาเสียงและวิธีการอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย ในระเบียบข้อ10บอกว่า ในการหาเสียงการเลือกตั้งหรือวิธีการอิเล็กทรอนิกส์ให้ผู้สมัครหรือพรรคการเมืองแล้วแต่กรณีเนี่ยแจ้งวิธีการรายละเอียดช่องทางแล้วก็เวลาในการหาเสียงการเลือกตั้งหรือวิธีการอิเล็กทรอนิกส์รวมทั้งหลักฐานอื่นที่เกี่ยวข้องตามแบบที่กำหนดท้ายระเบียบเนี่ย ให้ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดทราบก่อนดำเนินการในการหาเสียงเลือกตั้งหรือวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ก็คือท่านจะไปโพสต์ในสื่อในค่ายน้ำเงินแดง เขียวดำท่านต้องไปแจ้งให้สำนักงาน คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดได้รู้ก่อนว่าท่านจะหาเสียงด้วยวิธีการนี้ เพื่อประโยชน์ในการแจ้งวิธีการหาเสียงในวิธีการอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะครับคณะกรรมการอาจกำหนดวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์หรือวิธีการอื่นตามที่คณะกรรมการประกาศกำหนดก็ได้นั่นคือก็เปิดช่องทางเอาไว้ว่าท่านอาจจะเข้าไปในสำนักงานน่ะ เดินทางไกลท่านจะไป ใช้วิธีการในการหาเสียงเนี่ยท่านจะต้อง ใช้วิธีการอย่างอื่นก็ได้ตามที่ คณะกรรมการ การเลือกตั้ง ประกาศกำหนดนะครับ ในส่วนที่3ครับการหาเสียงเลือกตั้งโดยบุคคลที่ไม่ได้เป็นผู้สมัครหรือพรรคการเมือง ในข้อที่11ครับบอกว่า ในการหาเสียงการเลือกตั้งด้วยวิธีการอิเล็กทรอนิกส์ให้บุคคลที่ไม่ได้เป็นผู้สมัครหรือเป็นพรรคการเมืองที่ประสงค์จะหาเสียงเลือกตั้งด้วยวิธีการอิเล็กทรอนิกส์ให้กับผู้สมัครผู้ใดเนี่ย แสดงชื่อและชื่อสกุลหรือนิติบุคคลหรืออาจแสดงชื่อย่อสัญลักษณ์หรือเครื่องหมาย ในลักษณะระบุเจาะจงตัวบุคคลที่ดำเนินการได้ สื่อที่ผลิตขึ้นเพื่อใช้ในการหาเสียงเลือกตั้งโดยวิธีการอิเล็กทรอนิกส์จะต้องระบุชื่อ และก็ชื่อสกุลหรือนิติบุคคลของผู้จัดทำนะครับการแสดงตนการระบุข้อมูลตรงนี้นะครับอาจทำในรูปแบบของอักษรภาพหรือเสียงก็ได้ครับ ในข้อ12ของระเบียบบอกว่าบุคคลที่ไม่ได้เป็นผู้สมัครหรือพรรคการเมืองที่จะใช้จ่ายในการหาเสียงในการเลือกตั้งโดยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์หรือมีการรายการค่าใช้จ่าย อย่างใดอย่างหนึ่งดังต่อไปนี้นะครับรวมถึงเกินกว่า 5,000 บาทเนี่ยผู้นั้นต้องแจ้งค่าใช้จ่ายต่อผู้สมัครทราบนะครับ ให้ผู้สมัครแจ้งให้ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดทราบเพื่อรวมเป็นค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งนะครับ ค่าใช้จ่ายทำสื่ออิเล็กทรอนิกส์เพื่อให้การหาเสียงเลือกตั้งโดยวิธีการอิเล็กทรอนิกส์ค่าตอบแทนในการดำเนินการ วิธีการ ใน ไม่ว่าจะเป็นวิธีการใดหรือให้ใช้ผู้บริการเว็บไซต์โซเชียลมีเดีย อีเมลโปรแกรมค้นหาหรือสื่ออิเล็กทรอนิกส์อื่นใดรับรู้ถึงการหาเสียงการเลือกตั้งหรือวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ การแจ้งตรงนี้นะครับให้แจ้งรายละเอียด ตามแบบที่กำหนดท้ายระเบียบนะครับแล้วก็ในข้อ 13 ในกรณีผู้สมัครผู้ใดยินยอมหรือไม่คัดค้านในการใช้จ่ายการหาเสียงการเลือกตั้งโดยวิธีการอิเล็กทรอนิกส์นะครับก็ให้ โดยที่บุคคลที่ไม่ได้เป็นผู้สมัครหรือพรรคการเมืองเนี่ยให้นับรวมรายการค่าใช้จ่าย เป็นค่าใช้จ่ายของผู้สมัครด้วยนะครับนี่ในรายละเอียดต่างๆเหล่านี้นะครับท่านกดติดตามช่องนี้เอาไว้ในคลิปถัดไปผู้จะมาต่อในส่วนที่ 4 ในเรื่องของการดำเนินการเกี่ยวกับการหาเสียงการเลือกตั้งด้วยวิธีการอิเล็กทรอนิกส์ที่ไม่ถูกต้อง ท่านที่กำลังสมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกเป็นสมาชิกสภาอบต.ในรอบนี้ท่านเจอคลิปนี้ของพี่วุฒินะครับมีคำถามมีข้อสงสัย สอบถามพูดคุยแลกเปลี่ยนในกลุ่มไลน์นี้นะครับนี่คือเป็นกลุ่มของผู้ที่สมัครรับเลือกตั้งเป็นนายก สมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภา อบต.ในรอบที่กำลังเปิดรับสมัครอยู่ในขณะนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณที่กดติดตามช่องนี้เอาไว้ขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์เพื่อบอกต่อและพบกับผมพี่วุฒิและเพื่อนในคลิปถัดไปคลิปนี้สวัสดีครับติดตามเพิ่มเติมดูใน playlist นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ